สวัสดีครับกับผมจ่าสิบเอกสิบพงษ์มนัสตำแหน่งนายสิบกิจการพลเรือนกองพันทหารปืนใหญ่ที่หกกรมทหารปืนใหญ่ที่หกครับ วันนี้จิตอาสาพาเที่ยวจะพามาเที่ยวเยี่ยมชมโบราณสถานแห่งชาติอีกแห่งหนึ่งครับปราสาทพระธาตุนางพญา ปราสาทพระธาตุนางพญาซึ่งมีประวัติโดยสังเขปดังนี้ครับ ปราสาทพระธาตุนางพญาตั้งอยู่ตำบลหนองสโนอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีก่อสร้างด้วยหินศิลาแลงครับซึ่งมีทางเข้าอยู่ทิศเดียวนะครับเป็นทิศตะวันออกครับด้านในจะเป็นสิ่งก่อสร้างที่สำคัญที่ยังหลงเหลืออยู่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อสร้างด้วยหินศิลาแลงมีทิศทางเข้าคือทิศตะวันออกทิศเดียวนะครับ ปราสาทพระธาตุนางพญาหรือว่าคูห้วยธาตุ กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานแห่งชาติพระปราสาทพระธาตุนางพญา ในราชกิจจานุเบกษาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และกำหนดขอบข่ายโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งมีเนื้อที่ สองไร่สองงาน ห้าสิบสอง ตารางวาครับ ในวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราได้มา ในพื้นที่นะครับเราจะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิ่งที่อยู่ในปราสาทนะครับใส่กันเลยครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมศรีคเนสายะ นะมหา โอมศรีคเนสายะนะมหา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 สาธุ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ปราสาทพระธาตุนางพญา ซึ่งก่อสร้างด้วยหินศิลาแลง และมีกำแพงล้อมรอบเป็นหินศิลาแลงนะครับ มีทางเข้าอยู่ทิศเดียวนะครับ เป็นทิศตะวันออก วันนี้ก็มีชาวบ้านมาสักการะบูชาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ ชาวบ้านในพื้นที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านในพื้นที่เคารพนับถือ เป็นโบราณสถานแห่งชาติอีกแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในตำบลหนองสโนอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีปราสาทธาตุนางพญามีแม่ย่าธาตุเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองรักษาสถานที่แห่งนี้แม่ย่าธาตุเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งสถิตที่อยู่บนปราสาทภายใน ชาวบ้านนิยมนำขันห้ามาถวายเพื่อบนบานศาลกล่าวขอสิ่งต่างๆกับแม่ย่าธาตุบ้างขอโชคลาภบ้างขอความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานการเรียนและขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต พอสำเร็จก็จะพากันมาแก้บน ซึ่งสิ่งของเหล่านี้ที่นำมาแก้บน จะเป็นหมากพลูขันห้าไข่ต้ม และผลไม้เก้าอย่าง ทุกวันนี้แม้ปราสาทพระธาตุนางพญาจะเป็นโบราณสถานร้าง แต่ก็ไม่ใช่สถานที่ที่โดดเดี่ยวเงียบเหงา เพราะยังมีชาวบ้านเข้ามาใช้ประโยชน์ทำให้โบราณสถานแห่งนี้มีชีวิตชีวาขึ้น เป็นความพยายามในการอนุรักษ์โบราณสถานด้วยวิธีแบบชาวบ้าน เช่นการผูกโบราณสถานเข้ากับตำนานในความเชื่อในสิ่งเหนือธรรมชาติ เราจึงได้เห็นชาวบ้านพากันมากราบไหว้แม่ย่าธาตุกับปู่โสม กับศาลปู่โสม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขนาดเล็กที่ตั้งอยู่บริเวณริมสระด้านหลังปราสาท นอกจากนี้ในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มกราคมของทุกปี ชาวบ้านและหน่วยงานราชการในท้องที่จะร่วมกันจัดงานสมโภชปราสาทพระธาตุนางพญา เป็นงานใหญ่ที่จัดมาอย่างต่อเนื่องนับสิบปี พระธาตุนางพญาหรือว่าปราสาทพระธาตุนางพญาหรือว่าคูห้วยธาตุจะก่อสร้างด้วยหินศิลาแลง สิ่งที่หลงเหลืออยู่ที่สำคัญก็คือเป็นปราสาทพระธาตุนางพญาอยู่ด้านในนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อสร้างด้วยหินศิลาแลงโดยมีกำแพงล้อมรอบเป็นหินศิลาแลง ตัวนี้พื้นที่อยู่ประมาณสองไร่สองงานแล้วก็ห้าสิบสองตารางวา เป็นที่เคารพนับถือหรือว่าที่สักการะของชาวชุมชนในหมู่บ้านนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีชาวบ้าน ก็มีชาวบ้านที่มาบนบานศาลกล่าวหรือว่ามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มาขอ แล้วก็ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ขอ วันนี้เขาก็มาแก้บนนะครับ ก็มีบรรยากาศให้ดูนะครับ ครับ สุดท้ายนี้ขอฝากแฟนเพจ Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน และกองพันทหารปืนใหญ่ที่หกกรมทหารปืนใหญ่ที่หกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ